สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคนที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้นะคะ ตอนนี้เราสามารถเช็ค ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แล้วนะคะ ว่าใครจะผ่านคุณสมบัติหรือไม่ผ่านคุณสมบัติ โดยเริ่มเช็คได้จากวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้าไปในหน้า Google และพิมพ์คำว่าตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หลังจากนั้นก็กดเข้าไป แล้วก็จะขึ้นว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะคะ ก็คลิกเข้าไปในสีเหลืองเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราไปให้ครบทุกช่องนะคะ ทั้งวันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชน แล้วกดตรวจสอบข้อมูลได้เลยค่ะ หากคุณผ่านคุณสมบัติมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้เลยค่ะ กับธนาคารที่กล่าวมาข้างต้นสำหรับคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติ เราก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้สองวิธีนะคะ หนึ่ง คือยื่นจากเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ส่วนสองก็คือเราสามารถไปยื่นกับหน่วยงานที่รับ ยื่นลงทะเบียนแก้ไขข้อมูลสำหรับพวกยื่นอุทธรณ์ได้เลยค่ะ